สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจากการแข่งขันโปเกมอนยิม Battle นะครับอาทิตย์นี้นะฮะคู่ชิงชนะเลิศของเรานะครับ ก็เป็นชายผู้ขึ้นมาชิงบ่อยมากนะครับ คุณชาคริตครับผม วันนี้มากับ deck แปลกนะครับ เป็น deck Pawmot ครับผมเป็นน้องหนูสายฟ้านะฮะอีกตัวหนึ่งนะครับที่เก่งมากๆครับปะทะกับคุณไม้นะฮะกับ deck คาบิกอนขวางทางครับผม เรามาดูกันนะว่าระหว่างการ control กับ deck สายฟ้านะครับผมสายฟ้าจะเร็วกว่า control หรือว่าจะโดนคุณไมค์ control จะเล่นไม่ได้นะครับ ไปดูกันเลยครับ และตอนนี้นะครับเปิดมาด้วย turn ของชาคิดก่อนครับผมเปิดมาด้วยปิปป้าติดจี้สายฟ้าแล้วก็ผ่าน turn ไปฮะจากนั้นฝั่งคุณไม้ครับผมเริ่ม turn มาด้วยการใช้โปเกเกีย สามจุดศูนย์ ครับเปิดบนสุดของการ์ดเจ็ดใบฮะหา support หนึ่งใบที่เจอขึ้นมือครับและ support ที่เลือกมาเป็นเปปเปอร์ฮะ support สุดมหัศจรรย์ที่ใช้กันทุกคนนะครับและใช้เปปเปอร์ต่อเลยครับหา item หนึ่งใบ item ติดโปเกมอนหนึ่งใบขึ้นมือครับจากนั้นใช้เป็นเนสบอลครับผมและมาแล้วครับคาบิกอนขวางทางฮะตัวหลักของ deck คุณใหม่นะครับและใช้เป็นขุยบรรเลงครับฝ่ายตรงข้ามเปิดบนสุดของการ์ดห้าใบครับอ่าและเปิดมาเป็นคาจิกุมะครับจะโดนบังคับวางลงบน bench เลยนะครับและใช้เป็นหินปิดผนึกพงไพรครับผมและใช้ V-Star Power เลยครับหาการ์ดหนึ่งใบที่ชอบขึ้นมือครับผมและเหมือนจะเลือกเป็นรถเข็นสับเปลี่ยนนะฮะและใช้นะครับผมรถเข็นสับเปลี่ยนครับเอา Pidgeot V ขึ้นมาและกด ability ของ Pidgeot V นะครับผมถ้าต้องการนะครับเลือกตัวมันเองแล้วก็การ์ดทั้งหมดที่ติดอยู่กับมันนะครับกลับเข้าไป deck แล้วสับครับผม แล้วก็ติดไอเทมโปเกมอนครับพัดลมครับผมและผ่าน turn ไปครับ และฝั่งของคุณชาคิดครับใช้เป็นเปปเปอร์ฮะ มาเป็นโบฟินมิตรภาพครับ อ่านาฬิกาทรายครับแห่งพลังฮะ นี่ก็เป็นไอเทมติดโปเกมอนแบบใหม่ที่ไม่ค่อยคนได้ใช้นะฮะ และใช้โบฟินครับผมมาเป็นพาโมฮะ เหมือนต้องการแค่ใบเดียวครับ ติดไอเทมติดโปเกมอนครับผมให้กับพาโมครับและผ่านไปครับ และใช้เป็นโปกิกิห้าจุดศูนย์ครับ และมาเป็นบิวะครับผม และโดนเลยครับผม support ครับบิวะครับผม ขอดูมือฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดครับแล้วก็เลือกทิ้งไอเทมได้นะครับ แล้วก็โดนทิ้งลูกอมไปเลยฮะโอ้โหลูกอมหายไปสองลูกครับผม จากนั้นลงโอกระปองครับและผ่านไปฮะ โอ้ฝั่งนี้เล่นยากครับไม่มีลูกอมแล้วนะครับแล้วก็ใช้เป็น ปืนนะฮะเปิดนะครับได้หนึ่งจี้ครับผมติดให้พาโม่ครับ และใช้บอสครับผม เอาโอกระป๋องขึ้นมาฮะ ถอดจี้หนีครับผม เอาพาโมขึ้นมาฮะ แล้วก็โจมตีสิบ damage จากนั้นครับเมื่อจบ turn ครับเอาไอผลของให้เจโปเกมอนครับผมสามารถเอาพลังงานจากกองทิ้งมาติดให้ตัวเองได้ครับ อ่าแล้วคุณมาเปิดมา support ครับผมโจสาวสามพี่น้องฮะ เปิดบนสุดกองกันห้าใบครับ แล้วก็เจอไอเทมมาทิ้งได้ฮะ ทิ้งเป็นพามแคชเชอร์ไปครับผม และใช้สมุดเพื่อนครับผม เอาวิวะกับโจรสาวสามพี่น้องครับกับเด็กไปฮะ อ่าเปลี่ยนเป็นเปเปอร์เหรอครับ เลือกเป็นเปเปอร์นะครับผม กับวิวะนะฮะทีม เลือกเป็นสองใบเข้าไปใน deck นะครับผมแล้วก็ผ่าน turn ไปครับ เป็นฝั่งของคุณชาคิดครับจังหวะนี้ และเขามีเปปเปอร์อีกใบฮะลูกอมที่โดนทิ้งไปก็จะหากลับมาจากเปปเปอร์นะฮะ เลือกเป็นนาฬิกาทรายกับลูกอมประหลาดครับผม พลังของ support หาของสุดเก่งฮะเปปเปอร์ครับ แล้วปาลูกอมเลยครับผมวิวัฒนาการครับเป็นเป็นเพอร์มอสครับผม ถอดสองจี้ครับสามารถตีได้ครับถอดสองจี้ตีครับ สองร้อยยี่สิบครับน็อกไปเลยครับคาบิกอนครับ take ก่อนเลยหนึ่งไพ่ฮะ แล้วก็ ability ของนาฬิกาทรายนะครับผมก็เอาจี้จากผมมาติดได้ครับผมแล้วผ่าน turn ไปครับ ฝั่งคุณไม้ครับเลือกเป็นเปรย์ฮะ เอาคาปิกอนขึ้นมาจากตำแหน่งทิ้งการ์ดครับผม อ่าแล้วลองโอคาปองอีกตัวหนึ่งครับและผ่านเลยฮะ ติดจี้จากมือครับผมตอนนี้ เพอร์มอสพร้อมตีแล้วนะฮะแล้วก็ติดนาฬิกาซ้ายกับอาจิกุมะครับ แล้วขอสองจี้ตีตัวหลังครับแต่ว่าตัวหลังเป็นเทเลสเทลครับไม่มี damage ฮะ เพราะว่าเป็นเทเลสเทลจะไม่รับ damage จากเดเบนนะครับแล้วก็ใช้ ability ของนาฬิกาซ้ายครับติดจี้แล้วผ่านไปครับถือเป็น misplay เล็กน้อยฮะ แล้วก็ใช้เป็นเปปเปอร์ครับ อ่า Counter Catcher ครับผม กับ เครื่องรางแห่งความกล้าฮะ และ ติดเครื่องรางแห่งความกล้ากับโปกระปองครับผมตัวหน้าฮะ แล้วผ่านเลยครับ แล้วใช้เป็นนันจาโมฮะ แต่แล้วมีจี้พร้อมตีแล้วไงฮะประเด็น ติดนาฬิกาซ้ายกับบิปป้าครับ แล้วติดอีกจี้หนึ่งตอนนี้พร้อมตีแล้วฮะถอดสองจี้ตีตัวหน้าครับผม สองร้อยยี่สิบ damage นะครับจู่โจมสายฟ้าแลบครับผม จบตีมาติดแต่ยังไม่ตายเพราะเครื่องรางแห่งความกล้านะฮะ ทำให้ตัวหน้ายังไม่ตายครับผม แต่ใช้คุยบรรเลงครับ อ่ามาเป็นพาโมตัวหนึ่งครับผม ใช้เป็นเฮฟบอลแห่งฮิซุยครับ โอ้แต่ไม่มีตัวเล่นเลยครับ คุยบอลเลงอีกทีนึงฮะโอ้โห และไม่มีอะไรให้ออกมา โปเกเกียสามจุดศูนย์ครับผม อ่ามาเป็นบับโบชินะฮะ และใช้โบตันครับผมอ่า ยกตัวแมนต่อสู้ขึ้นมือไปครับผม แต่เหมือนจะอ่าเช็คอีกทีนึงครับใช้เปเปอร์ไปแล้วครับใน turn นี้ แล้วต้องผ่านเลยครับ แล้วสั่งตีไปเลยครับ เทคก่อนเลยครับสองไพ่ฮะ Ability ครับผม เอาจี้มาใส่คืนนะฮะ สถานการณ์ตามหนักมากครับ เพราะว่าทรัพยากรในการ control คุณไม้เรียกได้ว่าไม่มีเลยฮะ แล้วก็ต้องยอมเลยครับทำอะไรไม่ได้จริงๆฮะสถานการณ์ไม่เอื้อแล้วครับ และจบเกมชนะของคุณชาคริตครับผม ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจเรื่องของการ์ดเกมนะครับก็สามารถแวะมาที่ร้านของเรานะครับร้าน Shin Cafe ครับตั้งอยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัยเกษตรบัณฑิตร่มเกล้านะครับเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เปิดเก้าโมงเช้าปิดสามทุ่มนะครับผมนอกจากการ์ดเกมนะครับก็จะมีเรื่องของบอร์ดเกมแล้วก็อาหารเครื่องดื่มให้บริการทุกท่านแบบครบวงจรเลยนะครับตอนนี้นะครับทุกท่านในวิดีโอนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพวกผม Shin Cafe ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ